กฎหมายบัตรเครดิตที่หลายคนคิดว่ารู้ แต่ความจริงคือไม่เคยรู้ สวัสดีทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วกับเรื่องใกล้ตัวสุดๆ ที่หลายคนอาจจะเมินเฉยมานาน นั่นก็คือ บัตรเครดิตนั่นเอง จริงๆ แล้ว ใครๆ ก็มีบัตรเครดิตติดกระเป๋า เพราะมันสะดวกสบายเวอร์ จะรูดซื้อของก็ง่าย จะจองตั๋วก็ไวปานจรวด แต่ขอบอกเลยว่า ถ้าเราใช้มันแบบไม่รู้กฎ ไม่รู้กติกาเนี่ยนะ มันก็อาจจะกลายร่างเป็นกับดักทางการเงินได้ง่ายๆเลยนะ วันนี้ผมจะมาคุยกับเพื่อนๆแบบเปิดอก ถึงเรื่องสิทธิและหน้าที่ของเรา ในฐานะผู้ใช้บัตรเครดิตตามกฎหมายที่คุ้มครองเราอยู่ จะได้ใช้บัตรอย่างชาญฉลาดและไม่เสียเปรียบ ใครพร้อมแล้ว มาดูกันเลย สิทธิโคตรสำคัญ ผู้ใช้บัตรเครดิตมีแต้มต่อขนาดไหน รู้ไหมว่ากฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคเกี่ยวกับบัตรเครดิตนั้นมีอยู่จริง และมันให้สิทธิพิเศษแก่เราแบบที่คาดไม่ถึงเลยล่ะ นี่คือ 4 สิทธิหลักที่คุณต้องจำให้ขึ้นใจ เหมือนเป็นอาวุธลับทางการเงินของเรา 1. สิทธิยกเลิกบัตรได้ทุกเมื่อ ไม่ต้องกลัวโดนปรับ เบื่อแล้ว อยากเปลี่ยนใจ คุณมีสิทธิที่ยกเลิกบัตรเครดิตได้ทันที โดยที่ธนาคารจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการยกเลิกไม่ได้เลย แม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องกลัวเกรงใจใคร จัดไปเลยถ้าไม่ใช้แล้ว 2. ดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมต้องแฟร์ ธนาคารไม่ใช่ว่าจะคิดดอกเบี้ยหรือค่าธรรมเนียมได้ตามใจชอบนะจ๊ะ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด นั่นแปลว่าเราจะไม่ถูกคิดดอกเบี้ยที่สูงเกินจริงจนน่าตกใจแน่นอน 3. เจอรายการแปลกๆ ค้านได้เลย เคยไหมที่อยู่ดีๆ ก็มีรายการเรียกเก็บเงินที่เราไม่ได้ใช้โผล่มาในใบแจ้งหนี้ ถ้าเจอแบบนี้รีบค้านทันที คุณมีสิทธิที่จะโต้แย้ง และไม่รับผิดชอบรายการที่ผิดปกตินั้นได้ อย่าปล่อยผ่านเด็ดขาด 4. บัตรหายหรือโดนขโมย ไม่ต้องรับผิดชอบหลังแจ้งอายัด อันนี้สำคัญมาก ทันทีที่คุณรู้ว่าบัตรหายหรือโดนขโมยแล้ว โทรแจ้งอายัดบัตรเลย รายการใช้จ่ายที่เกิดขึ้นหลังจากที่คุณแจ้งไปแล้ว คุณไม่ต้องรับผิดชอบใด ๆ ทั้งสิ้น สบายใจได้เลย ตราบใดที่เราแจ้งทันท่วงที หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ เป็นคนใช้บัตรที่ดีทำได้ง่ายนิดเดียว ไหน ๆ เราก็ได้สิทธิพิเศษดีๆ มาแล้ว เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ด้วย จะได้ไม่มีปัญหาตามมาทีหลัง นี่คือ 3 สิ่งที่คุณต้องทำเสมอ เพื่อเป็นสุดยอดนักใช้บัตรเครดิต 1. เช็คบิลให้ละเอียดเหมือนเช็คดวง ทุกครั้งที่ใบแจ้งหนี้มาถึง อย่าแค่ดูยอดรวมแล้วจ่าย ให้ตรวจสอบทุกรายการอย่างถี่ถ้วนว่าถูกต้องครบถ้วนไหม มีอะไรแปลกปลอมเข้ามาหรือเปล่า จะได้รีบแก้ไขก่อนสายเกินไป การเช็คบิลคือการปกป้องเงินในกระเป๋าตัวเองนะ 2. จ่ายให้ตรงเวลาคือการรักษาเครดิต ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าการจ่ายหนี้บัตรเครดิตตรงเวลานั้นสำคัญที่สุด นอกจากจะไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแพงลิบหลิวแล้ว มันยังเป็นการสร้างเครดิตทางการเงินที่ดีให้กับตัวคุณเองด้วยนะ เครดิตดีมีชัยไปกว่าครึ่ง 3. เก็บหลักฐานไว้สำคัญกว่าที่คิด สลิปการชำระเงิน หรือหลักฐานการโอนเงินต่างๆ ควรเก็บไว้เสมอ เผื่อในกรณีที่เกิดข้อผิดพลาด หรือปัญหาการเรียกเก็บเงินในอนาคต จะได้มีหลักฐานไว้ใช้ยืนยันไงล่ะ การไว้กว่าแก้คือคติประจำใจ สรุปใช้บัตรเครดิตให้ฉลาด ไม่ใช่แค่สบาย จำไว้เสมอว่าบัตรเครดิตเป็นแค่เครื่องมือที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น แต่เราต้องเป็นคนควบคุมเครื่องมือนั้น ไม่ใช่ปล่อยให้มันมาควบคุมชีวิตเรา ดังนั้น จงเรียนรู้ที่จะเป็นนายของมันให้ได้ เจอกันใหม่ตอนหน้า เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ นั่นก็คือ การลงทุนสำหรับมือใหม่ ต้องระวังอะไรบ้าง อย่าพลาดนะครับ